สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพี่บิ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำ ข้าวผัดหมูกรอบนะครับผม เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับตามร้านอาหารตามสั่งที่ลูกค้าชอบสั่งกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับพี่บิ๊กก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับผม อี พี ห้า ครับข้าวผัดหมูกรอบครับ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยนะครับผมให้เพื่อนๆเปิดแก๊สก่อนนะครับ และก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันพืชของเราร้อนก่อนนะครับเพื่อนๆ ค่อยใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับผม ผัดให้เขาพอหอมนะครับไม่ต้องให้ไหม้จนเกินไปนะครับเพื่อนๆ เมื่อเขาเริ่มหอมแล้วนะครับก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะครับผม วันนี้ไข่ไก่พี่จะตีไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจะทำให้เวลาเราผัดเขาเนี่ยจะทำให้เขาแบบได้เยอะมากกว่าที่เราตอกเป็นฟองนะครับ มันจะดูได้เยอะกว่านะครับเพื่อนๆ ถ้าระหว่างเราตอกเป็นฟองกับแบบที่เราตีไว้นะครับมันจะกระจายออกเยอะกว่ากันนะครับผม อันนี้จะเป็นเทคนิคทางร้านที่พี่ทำนะครับ จากนั้นก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปเลยครับ ใครที่ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่หัวหอมก็จะช่วยในการเพิ่มความหอมเข้าไปในข้าวผัดด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็ผัดให้เขาเข้ากันเลยนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ข้าวสวยของเราลงไปเลยนะครับผม ข้าวที่ใช้ผัดนะครับพี่ไม่แนะนำข้าวที่แฉะนะครับเพื่อนๆแนะนำข้าวที่เรียงเม็ดกันสวยงามนะครับแบบที่ไม่ติดกันนะครับผมอาจจะเป็นข้าวเสาไห้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น เป็นข้าวขาวก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นข้าวหอมมะลิข้าวทั่วไปก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาหุงเราไม่ต้องหุงแบบหุงแฉะจนเกินไปนะครับเพราะว่าผัดออกมาแล้วมันจะทำให้ไม่สวยนะครับผม จากนั้นก็ผัดเขาไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับพี่ก็จะใช้ซอสปรุงรสนะครับผมที่พี่ผสมไว้สามอย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือมีซอสหอยนางรมครับมีซีอิ๊วขาวมีซอสฝาเขียวนะครับผม อย่างละเท่ากันนะครับผสมรวมกันเท่ากันนะครับ แล้วก็ นำมาใส่กับอาหารตามสั่งได้ทุกชนิดเลยครับผม เดี๋ยวพี่ขอใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการทำข้าวผัดนะครับ ก็คือผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผมจะเพิ่มความหอมแล้วก็ความกลมกล่อมให้กับข้าวผัดของเราด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยครับผม แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยครับผม เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับผมพี่ก็จะใส่ใบคะน้านะครับ แล้วก็หมูกรอบของเราลงไปเลยนะครับ ในการทำอาหารตามสั่งข้าวผัดนะครับ พี่จะชอบใส่ใบคะน้านะครับ เพราะว่าลูกค้าจะทานมากกว่าเราใส่แครอทหรือว่าเราใส่ต้นหอมนะครับผม จากนั้นก็ผัดให้เขาเข้ากันเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ใส่พริกไทยลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ข้าวผัดหมูกรอบของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตักใส่จานเลยครับผม หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่มะนาวเข้าไปครับ บีบมะนาวเข้าไปก็จะเพิ่มความหอมด้วยนะครับผม แล้วก็พริกน้ำปลานะครับ แล้วถ้ามีแตงกวายิ่งจะดีเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับผม ข้าวผัดหมูกรอบของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพี่บิ๊กก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่บิ๊กจะทำเมนูอาหารตามสั่งอะไรพี่บิ๊กก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่บิ๊กก็ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ